เมื่อตระเตรียมอาหารคาวจนเสร็จเรียบร้อยได้เวลารอพระฉันเสร็จก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นระหว่างเพื่อนสนิทปืนกับหมูครับ จากที่เล่นกันจนเลยเถิดตอนนี้หมูถึงกับหน้าเสียที่ทำให้เพื่อนเจ็บตัวครับ
ยอด ผมวิ่งไม่เป็นไรหรอก ไม่เจ็บหรอก พี่ก็แค่แกล้งเฉย
ด้วยความเป็นคนขี้ใจน้อยแม้ว่าเพื่อนๆจะช่วยกันงอนง้ออย่างไรก็ไม่ทำให้ปืนดีขึ้นแต่ยิ่งทำให้ปืนน้ำตาซึมมากขึ้นไปอีกครับซึ่งการที่เด็กๆทะเลาะกันควรทำอย่างไรคุณหมอจอมมีคำตอบครับ
จริงๆแล้วการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนการเย้าแหย่กันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่เขาจะต้องเรียนรู้นะครับว่าเอ๊ะอะไรที่เขาทำแล้ว
มันเกิดความขัดแย้งขึ้นเพื่อนไม่ชอบอย่างนี้
มันเกิดความขัดแย้งขึ้นอะไรที่เพื่อนไม่ชอบเพื่อนไม่ชอบเพราะอะไร
ครับ
แล้วถ้าเราเป็นเพื่อนที่ถูกกระทำบ้างเราจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยคงจะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยนะแล้วก็คอยพูดคุยให้สามารถแสดงความเข้าใจสถานการณ์ได้รอบด้านมากขึ้นคือผู้ใหญ่ที่เข้าไปบางครั้งนะครับจะด่วนเกินไปก็คือว่าอ่ะคนนี้ผิดคนนี้ถูกอ่ะคนนี้ขอโทษคนนั้นจบ
ครับ
คือแทนที่จะฉวยโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้นะครับว่าเฮ้ยการกระทำของเขาอาจจะส่งผลถึงคนอื่นยังไง สามารถที่จะขอโทษสามารถที่จะให้อภัย ผมคิดว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็เป็นการเรียนรู้ในชีวิตจริง
เพราะฉะนั้นผมจึงอาสาเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
เสียว
เกิดอะไรขึ้นครับ
ธรรมดาผมแค่ร้องเพลงเขาแล้ว ผมก็นั่งอยู่ผมก็ร้องเพลงหยอกเขาเขาก็มาต่อยครับ เขาก็ต่อยเล่นๆอย่างเงี้ย เล่นกรรมการ
แล้วทำไมหมูไปต่อยเพื่อนอ่ะ
มันชอบร้องมันชอบแต่งเพลงเกี่ยวกับชอบด่าชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นในปืน ผมก็ตบหยอกไปเขาก็จับ
แหหยอก
ตัวครับ
ด่าชื่อแม่จอมอ่ะ ไอ้ปายอ่ะ
ไม่เป็นไรด่าให้ไม่ว่าอะไรเลย
ใครผิดบ้าง
ผิดทั้งคู่แหละ
แล้วหมูคิดว่าการตัดสินปัญหาด้วยการทำร้ายเพื่อนด้วยการใช้กำลังเนี่ย ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
แล้วปืนรู้ไหมว่าที่เราทำมันผิดหรือถูก มันดีไม่ดี ดีไหม ไม่ดีนะ จากนี้ไปเราควรทำยังไงดีครับ ปืน ปืนจะยังล้อเพื่อนอยู่ไหมจะยังแต่งเพลงล้อเพื่อนไหม แล้วหมูล่ะครับ ถ้าสมมติปืนเขาเผลอร้องเพลงล้ออย่างเงี้ย จะยังต่อยเพื่อนไปอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ไหม หมูขอโทษปืนอีกทีได้ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วปืนจะขอโทษเพื่อนไหม เราก็ผิดใช่ไหม อ่ะขอโทษกันอีกรอบ
ขอโทษ
อ่ะดีกันจับมือกันหน่อยหมูปืน จับมือกันหน่อย ไปนั่งไปหาเคนไป รอทำงานต่อ
ขณะที่หมูเข้าไปช่วยเตรียมสำรับของหวานแล้วแต่ปืนยังคงนั่งน้ำตาซึมอีกพักใหญ่เรื่องนี้คุณหมอจอมได้วิเคราะห์อาการของปืนไว้อย่างนี้ครับ
ผมว่าคงเป็นความอ่อนไหวทางอารมณ์แต่ถามว่าอ่อนไหวแบบนี้ดีไหมจริงๆดีนะครับ ดีนะครับก็คือว่าเด็กที่อ่อนไหวแบบนี้ก็แสดงว่าเขาสามารถเข้าใจอารมณ์ได้ละเอียดอ่อนถ้างอนแบบยาวนานแบบนี้นะครับพ่อแม่ก็ต้องใส่ใจมากขึ้นเพราะมันก็สะท้อนบางอย่างว่าลูกอาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจตนเองนะครับหรือลูกอาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับการประคับประคองทางอารมณ์เท่าที่ควร เขาก็เลยแสดงออกอย่างยาวนาน นั่นก็แปลว่าเขายังต้องการความใส่ใจอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าการที่ลูกงอนลูกเศร้าลูกนั่งเงียบเฉยอยู่ยาวนานพ่อแม่ควรจะต้องใส่ใจไม่ใช่ถือว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้เองเดี๋ยวมันก็หายหรือไปต่อว่าซ้ำไปเลยว่าเฮ้ยเป็นลูกผู้ชายทำอย่างนี้ได้ไงเด็กผู้ชายขนาดนี้เขาไม่ร้องไห้กันแล้วนี่ขี้แงเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยเพราะฉะนั้นเราคงพ่อแม่นะครับคงจะต้องแสดงความเข้าใจว่าเฮ้ยแม่สังเกตว่าลูก น้อยใจอยู่น้อยใจเรื่องอะไร ท่าทีที่เราไปก็คือท่าทีที่กลางๆที่ไม่ใช่ตำหนิเมื่อถามงั้นปุ๊บลูกก็อาจจะพร้อมที่จะตอบมากขึ้นนะครับแต่แน่นอนเด็กบางคนไม่พูดเลย อย่างน้อยที่สุดพ่อแม่ก็อาจจะต้องทิ้งท้ายครับว่า แม่เป็นห่วงแม่อยากรู้แม่อยากช่วยเหลือนะครับ ลูกพร้อมเมื่อไหร่ลูกพูดนะ
ปืนไปไหน
แอบอยู่ตรงนู้นมั้งครับ
ไปทำอะไรให้ปืน
ชอบแต่งเพลง
มันก็ เพราะจิต
เผลอไปโดนปากมันมันก็ ร้องไห้
คว้า จับจุด ไปโน่นไปนี่
ยังไง
ทีนี้พอเราได้ดนตรีมา
เรียกเขามาช่วย
เขาก็แล่นไปกับดนตรี
ไม่เป็นไร
ถ้าเราไปเรียกอ่ะจะมา
จะนำเขาไปทางที่ดี
บอกว่าขอโทษซะ
เราช่วยให้ทางกับคนพวกนี้ที่เขายังไม่ได้
หลวงพี่พระมหานิพนธ์ใช้หลักจิตวิทยาให้เพื่อนเข้าไปชวนเพื่อนที่ยังแอบงอนอยู่ มาดูกันครับว่าปืนจะมีท่าทีอย่างไรครับ
ก็
โทษ
แก้ว
โอ้
ทีนี้ทางพระศาสนาเขาก็ถือถามว่า
เร็วๆไปช่วยเร็ว
พระภิกษุก็ต้องมาพัฒนาวิธีการ
ดูดิ
เพียงแค่เพื่อนแสดงความใส่ใจเท่านี้ปืนกับหมูก็กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมครับ